ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ Lake In resort นะครับที่ พังงานะครับ Koh Yao ใหญ่นะครับ ที่นี่ครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ก็มีสระน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ห้องสะอาดนะครับห้องกว้าง หรู มีระดับ ก็มีที่พักนะครับ สวยงามนะครับที่นี่นะครับ บรรยากาศร่มชื่นนะครับสำหรับที่นี่ตอนนี้น้ำลดลงไปนะครับ ก็ที่นี่ครับรับ การสัมมนาแต่งงานต่างๆนะครับ ก็จะมีลานนะครับในการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับที่นี่ ห้องสวยนะครับ สระว่ายน้ำฟรี นะครับ ก็จะมีชั้นบนชั้นล่างนะครับ คล้ายๆเป็นห้องแถวนะครับ สวยงามนะครับ ก็เป็นลักษณะนะมีทีวีมีตู้เย็นนะครับ มีเตียงนะฮะ ครบชุด ก็มีแอร์ด้วยนะครับ ขึ้นชั้นสองฝั่งนี้มีทั้งสองฝั่งครับซ้ายขวา ก็อยู่ใกล้กับทะเลนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณพัสด้วยนะครับ